โอเคใครชมใครก่อน
ได้ครับ เดี๋ยวผมเริ่มก่อน
โอเคเชิญจ้ะกอดคอนะจ๊ะเตรียมจ้ะ เนี่ยวินยิ้มแล้วเนี่ย
ยิ้มเลย
อายัง30 วินาทีพร้อมแล้ว เชิญครับ
ครับหล่อครับ ครับยิ้มแล้วเนี่ยมันยิ้มแล้ว
อ่ะแพ้เลย
ไม่เริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอ
แพ้เลย แพ้เลย
เริ่มเลย
เริ่มแล้วจับเวลาแล้ว
ฮะ เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ถือว่าเป็นการ
ขออีกรอบ
อ่ะลองลอง
ซ้อมเป็นการซ้อมเอาวินยืนตรงกลางนิดนึง
ซ้อมซ้อมซ้อม
ครับผม
โอเคโอเคโอเค วินถอยหลังหน่อยดึง ไม่ในแง่ภาพมันไม่ได้ไงเดี๋ยวแบบเราหล่อไม่สุดเข้าใจเปล่าเอา
ได้ไหมครับ โอเค
อ๋อแสงมันตกนะอ๋อโอเคครับ
ย่าง แสงมันตกอ่ะวินพร้อมนะเมื่อกี้พี่ให้ซ้อมไปแล้วนะอย่ายิ้มดิ
พร้อมครับ ได้ครับ
อ้าว <laughs> สติแข็งแรงอยู่พร้อมนะครับ30 วินาที1 2ไป
ครับหล่อครับหน้าตาดีครับ หลังกว้างครับ คอ คอสวยครับ ไม่มันตุ๊บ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  ครับเรียนเก่งขาใหญ่ มันมีอาการน่ะไม่ได้เหรอ
ไม่พี่กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าวินมีอาการหรือเปล่าหรืออะไร
ครับ อกสวยครับกล้ามอกสวยครับ อะไรดี หลังไหล่สวยแผ่นหลังหน้าซบครับผมมา เล่นบอลเก่ง สักหน่อยเถอะ ได้เหรอ
วินมีอาการอ่ะวินอ่ะ
มันแพ้แล้วมีอาการแต่แรกแล้ว
ไม่จริงๆวินมีอาการตั้งแต่แรกสุดเลยเหอะ
ใช่ใช่จริงๆผมแพ้ตั้งแต่แรกแล้ว
ยากอะแต่ยากอะไม่
ยากใช่ไหม
ให้ดูดฟันแบบ
ไม่ได้ห้ามหลุดฟันโอเค
ไม่ได้คือ ขยับนิดนึงแพ้เลย
เกมนี้เนี่ยพี่ถือว่าวินต้องถูกทำโทษเหมือนกันนะ
อ๋อ
แต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวรอ
ครับ
ครับ
ดูลุ้นกันอ่ะสลับที่กันนิดนึงจ้า
ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวให้วินเป็นฝ่ายชมน้องไบรท์บ้างโอเค
เอาผมขอเอาผมยิ้มรอก่อน
ไหนไบรท์ลองทำหน้า zero ดิ ไม่ได้ดิ
ไม่ได้เหรอไม่ได้
Zero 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 zero
ไม่ได้ zero zero ห้ามยิ้มนะ โอเค โอเค แต่วินยิ้มได้นะโอเคป่ะ
ได้ครับโอเคโอเคโอเค
โอเค พร้อมนะ
แล้วขอฮึบก่อน
หนึ่ง ฮึบ
ฮึบ อืม
โอเค หนึ่ง เดี๋ยววิน
ครับ
ขึงขังอะไรเนี่ย
ครับ
ขึงขังอะไรอ่ะ
<coughs> ผมมีเรื่องจะทำให้เขาขำเยอะ
<laughs> โอเคหนึ่งสองสามไปครับ
คุณหล่อมากครับ ปากคุณสวยมาก หุ่นคุณก็เซ็กซี่มากครับ เวลาคุณถอดเสื้อเนี่ยคุณขาวมากเลย ยังไม่ต้อง หัวนมคุณก็ชมพูครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เฮ้ยยิ้มอ่ะยิ้ม
แล้วอยากฟังอยากฟังอยากฟัง
โอเค คุณยังจูบเก่งอีกด้วยนะครับ
อ๋อครับ
นิ่งเลยเหรอ
ก็เรื่องจริง
เรื่องจริง
ครับผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับคือจริง
ครับ
ๆ แบรนด์มาม่าเนี่ยคือเราได้ยินมาตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้คือได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยครับ แล้วก็ทานมาตั้งแต่อ่ะ
อร่อย
มาม่าหรือหมายถึงวินฮะที่อร่อยฮะ อ๋อ
เคยชิมเขาแล้วเหรอหรือว่าไบรท์บอก
ไม่ถ้าจะอร่อยไม่อร่อยต้องถามคนนี้หรือเปล่า
เออ
แม่
ก็เป็นไข่เค็มอ่ะ
เออ
ไม่ก็มัน
มาม่าโอเครสไข่เค็ม
รสไข่
มาม่ารสไข่เค็ม
ไม่ คือรสชาติเหมือนไข่เค็ม
รสชาติของเขา
เหมือนไข่เค็มแท้ๆเลยก็คือแบบมันกลมกล่อม
ก็คือว่ารสชาติของน้องวินคือรสชาติผัดไข่เค็ม
ใช่ใช่
ก็อร่อยใช่ไหมไบรท์
อร่อยมากครับ
นะครับ ยังไงพี่วินเค็มไหมครับ เออไม่ได้ว่า
มาม่าโอเค
มาม่าโอเค
เข้มข้นหอมมันอร่อยมากเลยครับ
เฮ้ยแก้กันยากเลยนะงานนี้นะคะ
ครับผมอ่ะก็เรียกว่าคุ้นเคยอยู่กันมาตั้งแต่เกิดเลยนะเคยได้ยินมา
ใช่ ใช่ครับ
กินตั้งแต่ตัวเท่านี้
เล็กไป
เล็กไป
เล็กไปหน่อย
อาจจะนอนกินมาม่า
บดกินกับพวกตับบดหรือว่ากล้วยบดเล็กๆนะคะ ตอนเด็กค่ะ ได้เหมือนกัน
ครับผมเอ้ยเอ้ย
ค่ะ
คุณจะให้เขาถอดกันบนเวทีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ช่วยปกปิดไข่เค็มไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอตัวไปล้างแป๊บนึงนะ
ผมอยากจะ
ปกติเข้านอนกี่โมงและตื่นกี่โมง
ตี 3เหรอถึงเที่ยง
ถึงเที่ยงตี 2ถึง10ถูกไหมครับ
ไม่ถูกครับผม
แล้วคุณนอนกี่โมงครับเมื่อวาน
เที่ยงคืนครับ
อ๋อ
ตื่น9 โมง
อ๋อ
นอนเที่ยงคืนเหรอ
เออ
เมื่อวานกูเห็นตี 1วิ่งต่ออยู่เลย
เอาตี 1เหรอ เออแต่แถวนั้นนะตี 1
ไม่ค่อยอยากคุยอะไรด้วยแล้วคนไม่ค่อยพูดความจริง
มันจำไม่ได้
เลขา บรรณารักษ์ พนักงานออฟฟิศ หมอ
ถูกครับ
หมอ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  แล้วตอนแรกอะคืออะไรวะ
คิดอยู่
ทหารตำรวจ
ถูกต้องครับ
ไม่ยากนี่ คนเก็บขยะ คนตัดหญ้า อ๋อชาวนาชาวนา
ใช่ใช่ใช่ถูกครับ
มัน
โอ้โหแล้วผมจะใบ้ยังไงอ่ะ
ทำได้วินทำได้วินทำได้
คิดไม่ออกเลยเนี่ย
ข้ามได้ไหมข้ามได้ไหมมีข้ามได้ไหม
ครับ
อ่ะข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
อ่ะช่วยทำงานหน่อย
อะไรคนชนะต้องเป็นคนขายเร็ว ครับผมตอนนี้น้องวินนะครับก็กำลัง ใส่อุปกรณ์และต้อง มีชูชีพด้วยเพื่อความปลอดภัยนะถึงน้ำจะตื้นก็ตาม
วิน คิดว่าจะรอดไหมวินไม่รอด
ได้ทำได้ได้ทำได้ทำไมเขาต้องจับมือให้กำลังใจกันขนาดนั้นนะ แล้วตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องโทรไปแกล้งคน
ใช่แล้วครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องโทรไปหาลูกค้าอีโดโร
มันจะเนียนเหรอ
จะรอดไหมครับเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีครับได้ไหมได้ไหมสวัสดีครับคุณมโนวัน
ยังไม่โทร
ได้นะโทรแล้วโทรแล้ว
ถ้าเขาแบบใช่น้องวินหรือเปล่าครับ เขารู้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะรู้ไหม รู้เหรอ
ได้เลยสบาย
ไม่แล้วคิดภาพเขานั่งเรียงต่อกัน6 คนอะแล้วเขาก็แบบ เธอ ใครอะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้โทรหาผู้โชคดีทั้งหมดแล้ว แล้วก็ส่งทีมงานลงไปรับด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้ เรามาดูกันนะครับว่าผู้โชคดีแต่ละคนจะมี reaction ยังไงเมื่อเจอพวกเรา
ไปดูกันเลยครับก็คือไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับรอยยิ้มจากผม
พี่ไม้มันดีมากเลยพี่
อยู่ดิ
อ๋อ
ไง
อ๋อเจอแล้ว
จริงๆมันต้องใส่แบบเต็มๆไปเลยเนาะแบบ
พี่เห็นอะไรอ่ะ
นี่ถ้าเนี่ยถ้าพี่เห็นหน้าไบร์ทพี่ต้องมองเนี่ย เนี่ยเห็นหน้าไบร์ท
คือมันต้องมี แปลกๆผมมึนว่ะ
เห็นแต่หลังคาว่ะใส่กลับด้าน
เห็นตาพี่อ่ะ
มึงแต่หน้าจริงๆหน้ามึงอยู่
ตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหม ผิดที่ฉันคนเดียวใช่ไหม ที่เก็บเอาไปคิดว่า เรารักกัน
เต็มข้อ เต็มข้อ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
กูอยากให้มึงลองวิ่งสักนิดแล้วก็เตะดู
การเตะทิปนะ
พี่ไม้เตะเลยชัดแจ๋ว
เฮ้ยมึงที่นี่จบแล้ว
เดิน
เลยผมเร่ง3เลย
เดินมาจากจุด
ผมเร่ง3เลย
เบอร์
ฮะอ๋อ เขาไม่ได้ใส่อย่างนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ฮะ
โอ้ยโกงนี่หว่า
จะไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไง
ครับผมรอบนี้นะครับเราจะไม่มี
เอาอีก
เอาไปเป่าที่บ้านนะ
นี่เราจะไม่ใส่อุปกรณ์อะไรเลยพี่คือเราจะ
ถอดดิ
ได้ปะ อ้าวไม่ใช่
ไม่ได้คุยกับเขาป่าวะ
เออใช่สิผมมาขั้นกลางเขา
เพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป
สู้
รับยาวที่ช่องหมายเลข3ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย กินอีกแล้ว นิดเดียวเองเมื่อกี้มาเต็มช็อต นี่
กิน
ไม่เนี่ยผมกับพี่ไม้อุตส่าห์ช่วยกินไปตั้งเยอะแล้ว
ใช่ป่ะ
แต่วันนี้กล้องไม่ได้ถ่ายแต่ถ้าใครอยากจะขอบคุณพวกผมก็ทักมาขอบคุณกันได้นะครับ
ดีฮะ
โอเค
จริงๆถ้าพี่ช่วยกินแล้วมันเหลือนิดเดียว
มันเกมมันเกมแล้ว
แล้วพี่กินสองคนวินจะไม่กินหรอ
มันเกมมันเกมมันเกม จริงๆเราอยากช่วยอยู่แล้วแหละ
พร้อมนะ
เห็นป่ะ not bad
เป็นไง
เป็นยาเป็นยา
ที่บอกเลยไหม เอาวิน
เป็นยังไงบ้างครับเมทาวินบทลงโทษในวันนี้หนักหน่วงไหมหนักหน่วงไหม
คุณยังต้องให้ผมพูดอีกคุณดูหน้าผมก่อนตอนเนี้ย
มันยังไงครับ
มันติดลิ้นมันติดลิ้น
เตรียมไว้ให้รู้ใจพวกเธอสองคนแต่ว่าก็ไม่สู้เท่ากับว่าพวกเธอรู้ใจกันเอง
เรื่อง
ขอบคุณมากครับอยากรู้ว่าคือชินไมป๊อปรส spicy บัคือชินไมป๊อปรส spicy บั
อันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบแต่ว่าชอบอันนี้มากกว่า ไอ้ยะ
ขอจิ้มเลยนะครับ
อ้าวพูดแล้วหอมมันหอมมันติด
เอ้ยหมายถึงขนม
หอมมันดิ
สนุกดีสนุกดี
ทุกอย่างมันทำสนุกหมดแหละมันขึ้นอยู่ว่าทำกับใคร
ถูกต้องครับ
ใช่ปะ เฮ้ยไอ้เต้าดื้อ ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณที่มาเป็น
ผู้ใหญ่
เสาหลัก
ผู้ใหญ่
มาเป็น
ผู้ใหญ่ในงาน
เสาหลักในสนามของเรา
ใช่เสาหลัก
ไม่ได้ทำอะไรเลยยืน
แต่จริงๆวันนี้มีพี่ไม้สามเสา
ยังอีก นี่เห็นไหมวินเขามีตัวช่วยข้างหน้าเพนกวินข้างหลังเพนวินตรงนั้นเพนแฟร์ อยากได้กันสองคนทำไมไม่บอกวะรายการไบวิน in your heart มั้ง
ผมกำลังฝึก
เรื่องนี้ก็ต้อง
ทายจากสารวัตร
พูดประโยคเดียวกันกับที่มันพูดดิลองเรียนแบบประโยคมาหน่อย
สลับบทกันสลับบทกันสลับบทกัน
ไหนถอดเสื้อคลุมออกไหมเพื่อน
มีอะไรนะพี่มีบ้านคนหนูบ้านคนหนูอยู่
เอาบ้านคนหนูอยู่เลย กู ขอจับนมหน่อยดิ
จะบ้าเหรอ
นิดนึงนิดนึง
ไม่รู้เรียอะไรเนี่ย ข้างหลังนี่สะกิดสุด
เอาแล้วจำดิยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ทีเดียวนะ
โอเคเดี๋ยวถามไปครับ เรื่องนี้ต้องเล่นทั้งเล่นดนตรีทั้งเตะบอลเลยต้องมีไปทำการบ้านอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ
ฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็จริงๆกันส่วนตัวเป็นคนเล่นกีตาร์เตะบอลอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็มีเพลงแบบเพลงบางเพลงที่เราแบบไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยก็ต้องเอาไปซ้อมที่มันต้องเล่นในฉากครับ
มันก็คือจะมีเล่นกีตาร์ด้วยอยู่แล้ว
ครับมีเยอะเลยครับ
อยากเล่นไหมครับมีกีตาร์ข้างหลัง
ไม่เป็นไรครับ ให้คุยกันก่อนเดี๋ยวโปรโมทซีรีส์ก่อน
โอเคครับผม อันนี้เป็นเรื่องแรกของวิน
ครับ
ใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างเป็นรับบทแบบนี้ด้วย
ก็รู้สึกตื่นเต้นและกดดันมากๆครับ เพราะว่า
ไอ้เนี่ยไม่เขินไอ้นี่ดูชินนะ
ก็เพราะว่า
แม่หนูชอบพี่มากเลยค่ะ พี่วิน
พี่วิน
ขอบคุณครับ
พี่วินก็ชอบแม่หนูเหมือนกันครับ
เอ้ย ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ชอบที่ชอบเราไหมชอบที่เขาดูซีรีส์เราชอบที่เขาสนับสนุนเรา
เออ
รอดไหมได้
รอดครับผม อุ้ยกรีดเขิน
ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนเหมือนเดิมไหมมีคนแบบจำได้
แต่ใกล้รอบๆ
โอ้ยมีคนชมเสียงผมด้วยอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ฟังผิดหรือเปล่าด้านเสียงพี่ไบร์ทความจริงผม lip sync มาตลอดคลิปเลย
ว้า
รักคุณกระตุย
แต่นี่มี plan อยู่ว่าเดี๋ยวเนี่ยถ้าว่างๆจะหาวันไปช้อปปิ้งกับวินวันหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าเราไม่มีชุดเลยตอนนี้
เฮ้ย
ไม่มีชุดใส่เลย
ไม่มีชุดใส่เลย เราจะไปหาชุดด้วยกัน
ขอตามไปด้วยได้ไหมจ๊ะ
ตามไปได้นะเราจ่ายให้ด้วยนะ
ไม่ดีกว่า
ไม่อยากไปดิวด้วยอะ
ฮะ
ไม่หมายถึงว่าแบบจะไปอยากไปดิวร้านด้วย
อ๋อ มีคนบอกว่าอยากฟังเพลงขั้นกู ยังไง
เพิ่งลงไปเมื่อกี้ไง
อยากฟังแบบไลฟ์
ฟังแบบไลฟ์เหรอ
อย่า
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 Live in office
สักนิดปะ
Live in office ด้วย
เออ ไบร์ทวิน Live in office
ออฟออฟฟิศด้วย
มาก่อนจะลาไปเราจะลาด้วยเพลงนี้ แต่ฟังสดฟังไลฟ์แล้วเราก็ต้องไปยังไง
ฟังในคลิปด้วย
ฟังใน YouTube ด้วยนะครับ
ไม่คมเลย เสียใจว่ะ
ผิดหวังว่ะ
ครับมีเพื่อนตามเพื่อนมาดูนะครับกำลังจะเล่นแล้วนะฮะ ผมกำลังจะเลอด้วยขอโทษครับ
แต่วันนี้ มีคนหนึ่งคน ได้ทำการตด ก่อนได้งาน
ใคร
มันเป็นคนแบบนั้นในกองมันก็ตก
จริงเหรอ
เขาเป็นทีมเราจริงไหมเนี่ย
เออ สรุปยังไงเนี่ย
อะไรนะ
ลมมันเยอะมันก็ต้องปล่อยกันบ้าง
คือ ออกตัวก่อนเลยว่าเพลงนี้ไม่ค่อยได้เล่นกีตาร์นะครับ ถ้าเล่นผิดตรงไหนก็ ช่วยกันเล่นด้วยแล้วกัน
แล้วเขาจะเล่นยังไงก่อนพ่อเออ
โอเคมา
อ่ะ มา
ท่อนแรกร้องไงนะ
เออ เพลงตัวเองใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
เราเล่นจำได้ ไอ้นี่ไงอะไรวะติดกับกระเทย
ไม่เออคนละเพลง
นั่นเพลง
พี่แม็ก
เราเป็นคนตลกไหมพี่
ไม่รู้ว่าเธอ
ผิด
อ่ะ วันนี้จะได้ฟังเพลงจริงไหมนะ บอกก่อน
อ่ะมา
มันมีคอร์ดป่ะมันมีคนเอาเพลงเราไปทำคอร์ดลงใน Google ยัง
เพลงเพิ่งปล่อยนะ
ไม่เขาอาจจะ
แต่มันเหมือนจะมีแบบ
คนทำนะเนี่ยมีคนทำแล้วพี่ลงหมดแล้วเนี่ยคอร์ดแท็บลงแล้ว
อ่ะมาเปิดให้ซิงค์นี่ไป
เขามีของเขา
ไม่รู้ว่า มันเริ่มที่ใคร ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป ที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ เธอเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนกัน
ผิดผิดประจำเลย
ไม่ต้องมามองไกลแค่หัน มองกันได้หรือเปล่า มีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแต่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
ครับประมาณนี้บ๊ายบายเจอกัน
ไหนแอคให้เขา cap รูปหน่อย capture ถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่งสองสาม วินทำหน้ากระตุยหน่อยดิ <laughs> ไบร์ททำหน้าแบบดึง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 อ่ะหนึ่งสองสามทำหน้ากระตุย อ่ะอีก cap หนึ่งหนึ่งสองสามเปลี่ยน โอเค
bye bye
ไม่รู้แต่หลังกล้องขี้สั่น
เฮ้ย
อย่าว่าเขาอย่าว่าเขา bye bye ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เป็นหัวเรือนะ
เล่นได้หน่อย ทำไมอ่ะไม่ไหว ขา
อ้าวโอ้เกิดการเปลี่ยนตัวกลางคันซะงั้นครับพี่น้องคู่นี้เขาช่วยกันได้ดีจริง
ตัว นี่ชื่อป้าท่าของป้าอย่างนี้อย่างนี้
นี่ชื่อวินอย่างนี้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 
มันคือความสูง
ถูก
หนูล่ะลูก
นี่ชื่อไบร์ทอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยครับ
มันคือท่อนแขนอ๋อเหมือนความแข็งแรงหนูสูงเท่าไหร่จ๊ะ
183 เซนครับ
มองหน้าเขาทำไมเขาจะรู้ความ หนูสูงเท่าไหร่จ๊ะ
185 ครับ จะฝากไปถามพี่ไบร์ทซะหน่อย ว่าทำไมเวลาพี่ไบร์ทกินข้าวเนี่ย ต้องทำมืออย่างเงี้ยจึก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 คือมันช่วยให้อาหารมันอรรถรสอร่อยขึ้นหรือว่ายังไงครับ ที่ต้องทำมือ
จริงๆอ่ะผมไม่ได้จิ้ม ผมมาติดเขย่าแบบเขย่ามือเวลา จิ้มของจิ้มน้ำจิ้มอะไรเงี้ยเหมือนเราคือเหมือนผมชินกับการสลัดให้มันแห้งให้มันหยดอ่ะ แบบมันเป็นไปเองอ่ะติดเขย่ามือคือเขย่าเหมือนสลัดจะสลัดให้มันพอดีอ่ะสลัดน้ำสลัดน้ำจิ้มออกหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่มันติดไปเลยอ่ะกลายเป็นแบบ นิสัยส่วนตัวไปเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ยกปกติเรายก เขาเรียกอะไร shoulder press ยกเท่าไหร่ปกติ
50
ลองทำให้ดูได้ไหมอันนี้เบาๆทำให้ดูหน่อยสัก10 ที
โอ้ง่าย
อ่ะไป10 ที สองยกสุดยกสุดไม่ให้อย่างนี้เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
ติดเสื้อ
ติดอกด้วย
มันเป็นที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ
จริงเหรอพี่เป้าแตกจริงเหรอแรกก็เต้นนั่นแหละมันเป็นจังหวะสไลด์เป้ามันก็แตกแต่ว่าก็ได้รับการแก้ไขครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีถ้าแตกวันจริงก็ <laughs> รู้แต่มันแบบมันซ้อมไงไม่เป็นไรไงแต่ถ้าแตกเราต้องยืนคุยเนี่ยไม่
วินก็ไม่กินผักเหมือนกัน
วินกินผลไม้
ต้องกินทุกอย่าง
กินทุกอย่าง
อยากให้โฟกัสตรงนี้
อ๋อแต่มันไม่กินผักด้วย
ใช่ครับ
ใช่แต่วินก็กินทุกอย่างครับ
ถามถึงพี่วินแล้วพี่ไว้เป็นพี่ไบรท์เป็นห่วงวินเรื่องอะไรบ้างคะ
ระวังตัวไว้ครับ ไม่
ระวังไม่เป็นไร
ระวัง
ใจบ้างกันละกัน
ไม่ผมว่าเฉยๆผมว่าเฉยๆ ไม่ก็ระวังก็ต้องระวังช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพครับก็เป็น
มาคนเดียวไม่เป็นไร
เนี่ย
พกไทยมาบ้างก็พอ
ผมว่า ไม่ ตลกขาลงแหละ5 บาท 10 บาทต้องเล่นไปก่อน
ช่วยนิยามคำว่าเมทวินหน่อยครับ
สั้นๆเหรอครับ best partner ครับ
ถ้ายาวๆล่ะครับ ถ้าสั้นๆไปแล้วขอยาว
ๆครับ
นึกนานครับ
ไม่ได้เตรียมมาโทษที โหจืดเลยอะ
เอาไม่บอกหน่อยเหรออธิบายยาวๆให้หน่อย
ก็
เพราะว่า
ก็กิน ยาวๆก็นิ่งเป็นหลับขยับเป็นครับผม
กิน
กิน <laughs> ประมาณนั้นเจอแต่จริงใช่ อันนี้แหละ
จริงเหรอครับทำไมมีแต่เราพูดเวลาพูดถึงเขาเขาจะพูดเรื่องนี้ตลอดว่า
อ้าวก็ในกองอ่ะพี่ตอนพักอะนอกจากนอนกับกินผมก็ไม่เห็นมันทำอะไรแล้วนะ อ๋อมีแกล้งบ้าง
ไม่นับตอนถ่าย ระหว่างเรากับวินใครแกล้งกว่ากัน สองคน
อะไรนะพี่
ไบร์ทกับวินใครที่แกล้งกว่ากัน
วิน
เราก็ขี้แกล้งนะจริงๆแล้วว่า
ผมไม่ค่อยแกล้งหรอกผมจริงๆผมเป็นคนไม่แกล้งคนครับผมเป็นคนดีครับ
เขาชอบแกล้งเขาแล้วแกล้งคนอื่นไหม
แกล้งจริงๆอ่ะจริงๆอะผมมาโดนน้อยสุดนะผมว่าวินแกล้ง
เพราะว่า เขากลัวเราเหรอ
เขาจะรักผมก็ได้เขาเลยไม่แกล้งผม อยากรู้ว่าถ้าเป็นคุณเมธาวินมาเขาจะเอาผมเป็นสินค้าอะไร
คุณยังไม่ตอบของเขาเลยคุณตอบเขาก่อนได้ไหมเขาเป็นอะไร
เออว่ะ เป็นทีวีแล้วกัน
ทำไมครับ
ก็ ไม่ต้องดู
อยากได้ตอนนี้เหรอ
เฮ้
อยากได้ตอนนี้เหรอ
ยเราชงเลยเหรอไม่ใช่คือ
อ้าวก็บอกอยากได้ทีวีอ่ะ
เป็นทีวีเพราะว่า คือบางทีเราอาจจะไม่ได้ดูทุกวันแต่ทุกครั้งที่มาดูเรามีความสุข นี่ อยากได้อะไร
ก็เราเองบอกอยากได้เองทีวีอ่ะเรามาตอบทีวี
อ๋อโทษ
ถามจะหมดเวลา
มา พี่ไบร์ท
อยากไปเรื่อยๆเหรอ
ครับผม
ถ้าเขาจะเปลี่ยนจากไบร์ทวินเป็นไบร์ทกันได้ไหม
ผมว่าไม่เหมาะ ผมว่าพี่
ทำไมไม่เหมาะ คุณออฟจุมพลเคยตอบแล้วว่าไม่ได้
ไม่ได้
แล้วคุณตอบว่า
เพราะว่าผมว่า ผมคู่วินดีแล้วครับ
ต้องคู่วินสิครับเพราะเราคู่กัน
ไม่แต่อันนี้จริงๆว่าผมรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่วินเล่นบทนี้ผมก็คง เล่นไม่สบายเท่านี้เหมือนกัน
ทำให้เป็นคนนี้ก็จะไม่
ครับ
ต้องไม่ได้แล้ว อ๋อเล่นอีก
เล่นอยู่
แต่มันคลิกกันแล้วมันได้เล่นด้วยกันแล้ว
เออใช่
มันง่ายแล้วอยู่ด้วยกันมันสบายใจ
ครับพี่ไบร์ททำไมไม่ชอบกินผัก
เอางี้ เคลียร์กันตรงนี้เลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผักหรืออะไรก็ตามที่ผมบอกว่าผมไม่ชอบกิน อย่างถ้าบอกผมบอกว่าผมไม่กิน ผักบุ้ง ผมอาจจะไม่กินผักบุ้งในก๋วยเตี๋ยวแต่ผมอาจจะกินผักบุ้งในผัดผักบุ้ง คือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอาหารชิ้นนั้นไม่หมายถึงว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่
ไม่อยู่กับผักไม่อยู่กับผัก
มันไม่ขึ้นอยู่กับผักมันขึ้นอยู่ว่าคุณเอาไปทำแล้วอร่อยหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยอร่อยผมเลยไม่กินแต่ถ้าทำแล้วอร่อยผมก็กินครับ
ตะกี้ที่พูดไปตะกี้ของกราฟิกด้วย
ขึ้นกราฟิกไม่ใช่ผักบุ้ง
คิด คือจริงๆแล้วอ่ะเมื่อวานตอนแรกผมมาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับมานานมากตอนแรกผมมาถูกทาบทามมาเป็นทายด้วยซ้ำ เราก็เคยคิดในหัวแบบเฮ้ยถ้าเราเป็นทายก็คงจะแบบเราคงจะเล่นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่ พอมานั่งคิดดูแล้วผมก็รู้สึกว่า คงเล่นสู้วินไม่ได้ <laughs> เพราะว่าวินไว้เล่นไว้น่ารักจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่า มันเหมาะกับวินแล้วแหละแต่ถ้าให้ผมเล่นก็คงจะออกมาเป็นอีกเวนึงที่อาจจะ ไม่ได้น่าเอ็นดูเท่านี้ แต่ก็อยากลองครับอยากลองมีโอกาสก็อยากลองครับ
น่ารักไหมครับ
น่ารักครับหมายถึงวินหรือว่าผมครับ
วินครับ
น่ารักน่ารักมีน่ารักครับมีน่ารักครับไบร์ทก็น่ารักครับใช่ไหม
อ๋อ
งองอแล้วส่ายหัว
ครับ มา พี่ไบร์ท
ครับผม
คิดว่าพี่วินหน้าเหมือนอะไรครับ ถ้าไม่ใช่กระต่าย
หรอเหมือนอะไรดีนะ ผมว่าหน้าเขาเหมือนเนี่ยผมว่าหน้าวินเหมือนไค EXO เวลายิ้มอ่ะเหมือนมากเลยอ่ะ หล่อหล่อแต่แบบดีนะดีดีเหมือนเขาดี จะคิดมานานแล้วแอบคิดมาคนเดียวพักหนึ่งแล้วว่าแบบหน้าเหมือน
ถ้าสมมติเป็น สัตว์หนึ่งตัวน่ารักน่ารักที่ไม่ใช่
ถ้าเป็นสัตว์ เป็น คงเป็นหนูอ่ะ
หนู
ไม่ ให้หนูแกตบี้อ่ะหนูตัว คือเหมือน
เป็นตัวสัตว์หนูตัวเล็กไม่ได้
ไม่
ตัวเล็ก
คือ นิสัยหนูนะตัวใหญ่อ่ะ คือมีความน่ารักแต่ว่าก็เป็นหนูตัวใหญ่ตัวหนึ่งอ่ะคิดแบบน่ารักแบบหนูแต่ว่าไม่ได้ตัวเท่านี้แต่ตัวอย่างเงี้ย แบบควายน้อยอ่ะควายน้อยแบบตัวใหญ่แต่แบบตัวใหญ่แต่มัน
ควายน้อย
ตัวใหญ่แต่มันแค่
ทำไมคุณถึงคิดว่าเขาต้องเป็นคนแบบหนูตัวแค่นี้เพราะว่า
ไม่เขาเป็นคนแบบ วินเหมือนเป็น คือ ด้วยขนาดตัวมันดูมันไม่ควรจะน่าเอ็นดูขนาดนั้นแต่ว่าด้วย inner ข้างในมันทำให้ ตัววินน่าเอ็นดูทั้งที่ตัววินมันจะใหญ่ขนาดนี้ก็ตามอะไรเงี้ยไม่ขนาดนี้หรอก <laughs> เวอร์ไปขนาดนี้ขนาดนี้แล้วกัน
ขนาดนี้แหละครับแรกๆตอนแรก
ท่านกู winmetawin cover นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นกีตาร์ ตรงนี้แล้วเดี๋ยววินจะร้องส่ง แฟนๆเข้านอนแบบสดๆกันนะครับ
เจ็บคอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอเอ็นเลย
ร้องไม่ได้
ร้องด้วยกัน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 
จากไป พร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้นานแล้ว แค่ยังทนไม่ไหวพร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้นานแล้ว ต่อจากนี้คงไม่มีเธอ อยู่ตรงนี้ อยู่กับฉัน ที่มีแค่เราสองคน แต่ต่อจากนี้ คงทำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้น เพราะว่าความเป็นจริงไม่ใช่ความ
ครับผมวันนี้แอดมินไบค์กับแอดมินวินขอลาไปก่อนนะครับดีใจมากๆที่ได้มาคุยกับทุกคนเลยก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นแอดมินของ
ครับ
Lazada นะครับมีโอกาสมาเจอกันอีกนะครับวันที่ 12 อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันด้วยแล้วก็อย่าลืมมาใน Twitter Lazada ด้วยมีโอกาสเจอกันครับบ๊ายบาย
เจอกันครับ
ส่ง mini heart ด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Yeah.